ย้อนเวลาไปสัก ห้าสิบหกปี ห้าสิบเจ็ดปี ผมก็ จะเดินทาง ไปหาคุณตาอุดรวัฒยานนท์ สสกิมซินเนี่ย สสฉะเชิงเทรา ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เนี่ย ผมก็ไปกับแม่ การเดินทางก็ในยุคนั้นเนี่ย ก็ต้องเดินทางโดย นั่งรถ รถบขสฮะ วิ่งจากจังหวัดฉะเชิงเทราไปบางปะกง บางปะกงไปคลองด่าน คลองด่านไปปากน้ำ ปากน้ำ ก็เลี้ยวขวามาสำโรง สำโรงก็มาบางนา บางนาก็ เอ่อ อุดมสุข อุดมสุขถึงพระโขนง พอไปลงพระโขนงเนี่ยก็จะนั่งเรือ นั่งเรือจาก เขาเรียกคลองพระโขนงเนี่ยฮะ นั่งเรือจากคลองพระโขนง ไปลงที่ ท่าน้ำ ของโรงเรียนอุดมศาสตร์ที่อยู่ในซอยอ่อนนุช สาเหตุที่นั่งเรือเนี่ยเพราะว่าในยุคนั้นนั่งเรือเนี่ย มันสะดวกกว่า นั่งรถมันทุลักทุเลทางมันลำบากมาก ถ้าเป็นหน้าฝนก็ รถจะวิ่งไม่ได้เลยฮะ ในซอยอ่อนนุชจะเป็น ทางเขาเรียกสอง สองช่องจราจร ถ้าเป็นหน้าฝนก็รถจะเข้าได้เฉพาะรถที่เป็น ขับเคลื่อน สี่ล้ออย่างเงี้ยเข้าได้ ไปก็ พอ นั่งเรือไปถึงก็ไป ที่โรงเรียนอุดมศาสตร์ ในโรงเรียนอุดมศาสตร์ก็มี บ้านอยู่สองหลัง แล้วที่เหลือก็เป็นตัวอาคารเรียน มีเนื้อที่ของโรงเรียนของคุณตาผมเนี่ยที่เขา เปิดโรงเรียนรับนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมศสามสมัยก่อนเนี่ยฮะ ก็มีบ้านสองหลัง มีบ้านของ อ๋อมีบ้านสี่หลัง มี มีบ้านที่คุณตาผมอยู่หนึ่งหลัง เป็น เป็นบ้านทรงไทยเหมือนอย่างที่บ้านผม เอ่อ ที่แปดริ้วเนี่ยฮะ แล้วก็อีกหลังนึงเป็นบ้าน ทรงยุโรป ซึ่งคุณตาเขาก็ปลูกให้ลูกชายเขาคือ เอ่อ คุณน้าสมัครวัฒยานนท์ แล้วก็มีบ้านที่คุณลุงดิดอยู่ อีกหนึ่งหลัง แล้วก็มีบ้านที่น้าต้อยอยู่อีก อีกหนึ่งหลัง น้าต้อยก็เป็น เอ่ อ น้องแม่ผม ร่วมบิดามารดาเดียวกันคือเป็นลูกของคุณยายเพี้ยนเหมือนกัน ส่วน ลุงดิดนี่ก็เป็น ลูกของคุณตาอุดรที่เกิดจากคุณยายจ้อย ที่อยู่ที่ฉะเชิงเทราเนี่ยนะฮะแต่ลุงดิดก็ไปอยู่ด้วยที่โรงเรียนอุดมศาสตร์ เอ่อ พื้นที่ส่วนที่เหลือเนี่ยพื้นที่แปดไร่กว่าเนี่ยส่วนที่เหลือก็จะเป็นตัวโรงเรียน มีอาคารเรียนมีอาคารอนุบาลอาคารประถมอาคารมัธยมอะไรเงี้ยฮะ ส่วนบ้านหลังที่คุณตาอยู่เนี่ยเอ่อคุณตาก็จะมีคุณยายเพี้ยน อยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วย แล้วก็มีคุณยายยูน ที่เป็นที่เคยเล่าให้ให้ฟังแล้วนะฮะที่เป็น นางงามปักลัดเก่าเนี่ยคุณยายยูนก็เป็นสาวมอญตัวสูงใหญ่ สวย แต่สวยสู้ คุณยายเพี้ยน หรือคุณยายใหญ่ของผมไม่ได้คุณยายใหญ่ก็คงผมว่าแกคงมีเชื้อสายจีนนะฮะผิวผิวแกออก ค่อนข้างขาว ส่วนคุณยายยูนนี่ผิวจะออกเนื้อดำแดง แล้วก็ห่างห่างจากโรงเรียนอุดมศาสตร์เนี่ยไปสักประมาณ แปดเก้าร้อย เมตรก็จะมีบ้าน อีกหลังหนึ่ง เป็นบ้านของ เอ่อคุณยายอีกคนหนึ่ง ชื่อ คุณยายพกา หรือคุณยายอะไรผม ผมจำไม่ได้ แล้วคุณตาผมก็ยังมีเมียคนหนึ่งอยู่ที่ เอ่อ บ้านอยู่เยื้องๆกับสถานีรถไฟมักกะสันสมัยก่อนก็เป็นเป็นบ้านหลังใหญ่ฮะผม ผมผมไปนี่คุณตาก็จะ ให้นั่งรถไปด้วยแล้วก็บางทีบางวันก็ไปค้างที่บ้านหลังเนี้ย รู้สึกว่าเป็นบ้านของคุณยายพกาหรือเป็นบ้านของคุณยายอะไรก็ คือเกิดมามีหลายยายฮะเลยจำผิดจำถูกเรื่องมันก็ยาวแล้ว การเดินทางในยุคนั้นเนี่ย เอาเอาเอาจากแปดริ้วแล้วกัน ที่ว่านั่งรถเมล์ไปกับแม่เนี่ย การเดินทางกว่าจะไปถึงซอยอ่อนนุชเนี่ยนะฮะใช้เวลาเดินทางเกือบสองชั่วโมง ชั่วโมงปลายๆอ่ะชั่วโมงห้าสิบนาทีอะไรเงี้ยเพราะว่ารถรถมันก็เหมือนก็เรียกรถหวานเย็นน่ะ มันก็จะต้องจอดไปเรื่อย รับคนไปเรื่อยจอดไปเรื่อยรับคนไปเรื่อย กว่าจะถึงก็ เอ่อทั้งหลับทั้งกินทั้ง เดี๋ยวกินตื่นมาซื้อไอ้นู่นไอ้นี่กินจอดตรงไหนก็มีไปจอดเอ่อปากน้ำก็มีไอ้ ไอ้ ไอ้ขนมจากปากน้ำขายอะไรอย่างเงี้ยก็กินไปเรื่อย ก็จะไปอย่างเงี้ย ไปหาคุณตาเนี่ยอย่างน้อยๆเดือนหนึ่งสองสามครั้ง แม่ แม่ก็จะพาไปเพื่อเพื่อให้ไปเจอคุณตาบ่อยๆแม่ผมก็คงจะไปขอตังค์คุณตาด้วยฮะ เพราะว่า แม่ผมเขาก็ ไม่ได้ทำงานอะไรเป็นหลักเป็นแหล่ง ชอบเที่ยวสนุกสนานชอบเล่นชอบ เล่นไพ่ตองอะไรเขาก็สนุกไป ในยุคนั้นเนี่ยนะฮะ แม่ก็เล่าให้ฟังว่า เออ แต่ด้วงแกรู้ไหม นี่เกิดมาแกนี่ยังโชคดีนะ มากรุงเทพเนี่ย ยังได้นั่งรถเมล์นะ ตอนที่ฉัน เด็กๆเลยเนี่ยจะมากรุงเทพทีเนี่ย ใช้เวลาเดินทางเนี่ย เกือบวันหนึ่งเพราะเพราะต้องนั่งเรือ การเดินทางไปกรุงเทพ ในยุคนั้นน่ะผมก็ถามแม่ว่า แล้วตอนนั่งเรือแม่นั่งเรือมาทางไหน <coughs> เขาก็บอกว่า ก็มาขึ้นเรือที่ท่าถั่ว ท่าถั่ว เขาเรียกท่าถั่วไม่ทราบว่า คนสมัยนี้รู้จักกันไหมท่าถั่ว ท่าถั่วคือ เอ่อ คลองที่คลองเทพราชเนี่ยฮะมันจะ นั่งนั่งเรือตรงเชิงเชิงสะพานท่าถั่วเนี่ย แล้วก็นั่งผ่านคลองสวนผ่าน ผ่านเทพราชผ่านคลองสวนผ่านไอ้นู่นผ่านไอ้นี่ตรงไปเรื่อยเข้าคลองแสนแสบ แล้วก็ ไป ขึ้นเรือที่กรุงเทพเอ้ยไป ไปขึ้นบกที่กรุงเทพ แม่ก็เล่าให้ฟังอย่างนั้น หรือบางครั้งการเดินทางไป ผ่านทาง เส้นมีนบุรีเนี่ยนะฮะ ยังจำได้ว่า <coughs> ถ้าไปกรุงเทพด้วยการเดินทางสายสุวินทวงศ์เนี่ยตอนนั้นก็เป็น เอ่อถนนเขาเรียกสองช่องจราจรคือวิ่งไปทางวิ่งวิ่งวิ่งสวนกลับมาทาง ใส่เสื้อนักเรียนเนี่ยนะฮะเสื้อสีขาวเนี่ย ก็ เสื้อเสื้อก็จะกลายเป็นสีแดงเพราะว่าในยุคนั้นถนนมันยังเป็น ยังเป็นถนนลูกรังอยู่